ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมในเกม Call of Duty Mobile ก็กลับมาอยู่กันในซีซั่นที่9อีกแล้วนะครับผมนะ แต่ว่า Battle Pass เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่อัปเดตนะ แต่ว่ามันจะเหลืออีก1วันเนี่ยเห็นป่ะนี่ จะจบใน1วันก็คือพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเข้ามาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นพวกของรางวัลต่างๆใน Battle Pass กันแล้วนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับผมนะที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาโน่นี่เลย เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าแจกหนักมากๆ โอ้โหคือแบบสายฟรีนี่รับกันได้ยกเซิร์ฟเลยทีเดียวนะครับผมนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมช่างปืนผู้ชำนาญช่างปืนผู้ชำนาญนะครับผมนะ ของรางวัลก็จะมีเป็นสติกเกอร์นี้สติกเกอร์ Master Sergeant เป็นรูปอะไรสักอย่างอะไรนะ ต่อมาก็จะเป็น skin ปืน HG40 Ammo Box นะครับผมนะ มันก็ ไม่เห็นมี skin เลยนี่ต่อมาก็จะเป็นตัว charm นะครับผมนะที่ผมเคยพูดถึงไปหลายๆคลิปเลยนะ เป็นตัว charm รูป pineapple ซึ่งผมตอนนี้ผมก็เอามาติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ต่อมาก็จะเป็น skin AK Blood in the Water โอ้โห skin สวยนะผมชอบ คล้ายๆ skin AK มังกรแดงใน Free Fire ผมอยากได้มากเลยกระบอกนั้น แต่ก็ไม่มีโอกาสนะครับ ต่อมาของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็น Special OPS 4 Special Ops 4 Obstacle นะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เป็นตัวละครที่มาในธีมสงครามโลกนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นผู้ล้างผลาญซึ่ง quest ตัวนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ของรางวัลเนี่ยก็จะมีเป็นสติกเกอร์ r i Waiting เป็น รูปผู้หญิงเนาะโชว์กล้าม ต่อมาก็จะเป็น skin J358 Eagle Feather อันนี้ก็จะเป็น skin เหมือนกับเป็นขนของ เหยี่ยวอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ต่อมาก็จะเป็นบัตร Weapon XP สีม่วงนะครับผมนะ แจกเป็น 10 อัน แจกอยู่ที่ 10 อันนะครับผมนะ ซึ่งบัตรอันเนี้ยมันซึ่งกิจกรรมในตัวเนี้ยมันเชื่อมโยงกับกิจกรรมตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไป ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นสเปรย์ Bombarinian นะครับผมนะโอ้โหเป็นรูปหมาเนาะแล้วก็ชูนิ้วโป้งน่ารักมากเลยอะ แล้วก็เป็น skin คอไดเป็นของรางวัลใหญ่สุดนะครับ skin คอได Going Dark โอ้โห อย่างหล่อ ก็คือภารกิจ ในกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะเป็นภารกิจที่ให้เราเนี่ยลงไปเขาเรียกว่าไง ลงไป เก็บสะสมเลเวลปืนนะครับผมนะ อย่างอันนี้ อัปเกรด sniper rifle ให้เป็นเลเวล5นะครับ5เลเวลก็คือไม่จำเป็นต้องแบบจาก0ถึง5ก็ได้นะ แต่อาจจะแบบ15อย่างเงี้ยมัน5ใช่ไหมแล้วก็ต้องอัพให้ถึงเลเวล20 quest ก็จะผ่านนะครับ หรืออัปเกรด shotgun 10 เลเวล SMG 10 เลเวล ใช้บัตร XP อาวุธ 10 ครั้งก็จะได้มาจากอันนี้เลยนะครับนะคือหรือว่าใครมีอยู่แล้วก็สามารถใช้ที่มีอยู่แล้วได้เนาะ แล้วก็มี login 3 วันด้วยอ่ะ login 3 วัน ซึ่งอันเนี้ยเขาจะบังคับให้เรา login นะ login 3 วันก็จะได้แต้มไปเป็น 30 เนาะ ตอนนี้ผมมี 52 ผมทำ quest ปืนพกก็เป็น 60 60บวก30 ก็ได้ 90 พอดีนะครับผมนะ โอเค ก็ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นquest ที่ให้เราเนี่ยลงไปเล่นในด่านใหม่ Shipment นั่นเองนะครับนะ เดี๋ยวผมค่อยพาไปเล่นแล้วกัน อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องมาดูนี่ก่อนนะครับนะ เป็นภารกิจรายซีซั่นผู้เชี่ยวชาญ AR ทำภารกิจต่างๆ เพื่อรับรางวัลสุดปัง การใช้ XP อาวุธหนึ่งครั้งจะสำเร็จได้เพียงหนึ่งภารกิจนะครับผมนะ อะไรเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูของรางวัลใหญ่กันเลย เอ้ยของรางวัลกันเลยนะครับผมนะ อย่างแรกก็จะเป็น skin ไทย25นะครับผมนะ skin ไทย25ระดับ uncommon แล้วก็ Battle Pass XP อีก 2,000เนาะ เพราะฉะนั้น quest นี้เนี่ย ใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง Battle Pass เนี่ย ก็เก็บไว้ใช้ตอน Battle Pass ซีซั่นที่ 9 เข้ามาก็ได้นะ โห เยอะมากเลย ถือว่าแบบเป็นทุนช่วยเอาไว้แล้วกันนะ ต่อมาอัปเกรด Assault Rifle ใดๆ ให้ถึงเลเวล 30 ก็คือต้องเลเวลต่ำกว่า 30 เท่านั้น แล้วก็ต้องอัพให้ถึง 30 นะครับผมนะ ของรางวัลต่ออันนี้เนี่ย อัปเกรด Assault Rifle ให้ถึงเวล 20 ใช่ไหม ของรางวัลก็จะเป็น Calling Card นะครับ ระดับ Rare Winter Sage ต่อมาจะเป็นเนี่ย quest อันนี้ที่ผมได้พูดไปสติกเกอร์นะครับผมนะ ของรางวัลก็จะเป็นสติกเกอร์ Stock Up เป็นรูปกล่องกระสุนเนี่ยแล้วก็มีกระสุนเนาะ ต่อมาอัปเกรด Assault Rifle ใดๆให้ถึงเวล 40 ก็จะเป็นของรางวัลก็จะเป็นตัว charm Space Blaster โอ้โห น่ารักมากเลยอะเอาไว้ห้อยปืนนี้น่าจะละน่ารักมากเลยเนาะ และของรางวัลใหญ่สุดอัปเกรด Assault Rifle ใดๆให้ถึงเวล 50 ของรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะเป็น ICR1 Retro Nuclear เย่ skin นี้สวยมากเลยนะ ผมชอบมาก skin นี้ quest ก็ไม่ยากมากนะ ปั่นแป๊บเดียวก็น่าจะขึ้น เพียงแค่ลงไปอัพเวลอุปกรณ์เอง แล้วก็ตอนนี้ของรางวัลของรายวันก็ได้อัปเดตมาแล้วนะครับผมนะ จะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลย ผมจะเน้นไปที่ของรางวัลสำคัญสำคัญละกันนะครับ ในวันที่2เนี่ยเราก็จะได้รับเป็น skin HG40 ระดับ rare Upstate ก็จะเป็น skin ในเดียวกับซีรีส์ตัวละครนะครับผมนะ ต่อมาจะเป็นวันที่ 4 เนี่ยก็จะได้รับเป็น J358 Obstacle นะครับ วันที่ 6 ก็จะได้รับเป็น Backpack Obstacle Backpack 1 เนาะ อันนี้ BY15 ก็เป็นระดับ Uncommon เนาะ วันที่ 9 ก็จะได้รับเป็น BK57 Obstacle นั่นเอง BK57 มาแล้วนะ แล้วก็วันที่ 10 เนี่ยจะเป็นบัตร XP 5จำนวน 5 ใบนะครับนะ เพราะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยรู้สึก GM เนี่ยจะเน้นแจกไปที่บัตร XP มากเลยนะ ต่อมาก็วันที่ 13 ก็ได้รับบัตร XP เหมือนกันเนาะ วันที่ 15 จะเป็น MW11 Obstacle วันที่ 16 ก็เหมือนเดิมฮะ ได้รับเป็นบัตร XP วันที่ 20 เนี่ยก็จะเป็น Antelope Obstacle เป็นรถ Gatling แต่ทำไมมันดูคันเล็กจัง มันเป็นระดับมินิเหรอ <laughs> แล้วก็วันที่ 21 ก็ได้รับอีกแล้วนะครับนะสำหรับบัตร XP เนาะ วันที่ 24 ก็เช่นเคยว่าเราจะได้รับเป็นตัวละครนะครับนะไอตัวละครตัวนี้อีกแล้วเหรอ ผมจำมันได้ละ ไอตัวเนี้ยเทียนเซา เซจเป็นเหมือน มันไม่ค่อยเข้ากับธีมเท่าไหร่อ่ะมันเป็นเหมือนกับชาวนาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็วันที่ 25 เป็นของรางวัลอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นบัตร Weapon XP จำนวน 10 ใบด้วยกัน โอ้โห อย่างเยอะเลยก็ถ้ารวมๆเลยเนี่ย ในภารกิจรายวันครั้งนี้ เราก็จะได้รับไปประมาณ อุ้ย30 ใบ 30 ใบนะครับคุณผู้ชม อย่างเยอะอะโอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับผมนะ โอ้โห โอเค โอเค มา มา เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด่านใหม่กันเลยนะครับผมนะ ด่านใหม่ก็จะเป็นอยู่ในโหมดนี้เลย ให้เรามาตรงนี้ฝึกซ้อมไม่ arcade แล้วก็เรียกเป็นด่าน ไหนอ่ะแป๊บนึงนะ ด่าน Shipment หายแป๊บนึง ด่าน Shipment ไปอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลแป๊บนึงอ๋อนี่ไงนี่ไง ด่านมันชื่อว่า Shipment 91944นะครับ เป็นปี 1944 เป็นปีของสงครามโลกนั่นเองนะครับผมนะ ก็น่าจะเข้ากับธีมอยู่นะ ผมว่า แต่ GM นี่คือแบบสอดคล้องอะไรเข้ามาได้เข้ากับธีมมากเลยผมขอชม GM ตรงนี้มาก ๆ เลย ก็รอไปฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คือผมต้องบอกกันว่า map เนี้ยมันจะเป็น map ที่มีขนาดเล็กมากๆนะ เล็กที่สุดในเกมด้วยซ้ำนะ เล็กกว่า Nuketown อ่ะเออ Nuketown นี่ว่าเล็กแล้วนะ map นี้คือเล็กไปกว่าเล็กไปใหญ่เลยนะครับ นี่มันยังสุ่มทีมไม่เจออีกเหรอนะครับผมนะ คือแบบด่านมันเล็กก็ดีนะ ตรงที่ว่าเราหาคนเจอง่าย แต่ข้อเสียก็คือแบบ สมมุติอ่ะ เกิดปุ๊บตายปั๊บเงี้ยก็มีนะเออเนี่ยเห็นไหม map มันจะเป็นเนี่ยแค่สี่เหลี่ยมแค่นี้ไงซึ่งมันเล็กมากอ่ะเออ แต่ sound effect นี้ก็ เพราะอยู่นะ วันนี้เลือกเป็นตัวละคร Nomad จะได้เข้ากับ skin ปืนเนาะ skin ปืนลายทหารนะครับผมนะผมเลือกเป็นปืน SCAR เพื่อเอาไป up level นะครับผมนะ up เอาไปทำภารกิจต่างๆเนาะนี่ skin ลายทหารอย่างเท่ ติด holo นะฮะ ติดกล้อง holo แบบใหม่เนาะโดนล้าอีกละเอ้า M4 แล้วทีมนั้นมี Razorback ด้วยนะ มันต้องมีมือที่3ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะยังเล่นสกาแบบสายบูไม่ค่อยคล่อง เพราะส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้เล่นสกาหรอกผมส่วนใหญ่ผมก็เล่น พวก MP5 อะไรเงี้ย เล่นลำบากมากสกา เปลี่ยนปืนได้ไหม เนี่ยคือเกิดปุ๊บเจอปั๊บอะอันนี้คือ Razorback แน่ๆนั่นไงผมว่าละ เห็นปะเกิดปุ๊บเจอปั๊บอะท่านผู้ชม คือ map มันเล็กมากจริงๆอะไม่งั้นคือแบบ คือเป็นแค่กรอบสี่เหลี่ยมแค่นี้คือเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอคนแล้วอะ M4 มันจะยิงคมแบบไหนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ M4 เอ้า โอ้ปวดหัว อ๋อแล้วก็มลทอรู้สึกมลทอตอนนี้มันจะถูกบรรจุเป็นระเบิดปกติแล้วนะ คือปกติมันจะเป็น score streak ไงแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนเป็น แบบระเบิดติดตัวไว้นะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้ได้สะดวกมากขึ้นเนาะ ยังเล่นไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะยัง เอาจบละ แค่เนี้ย ลงมาทำไมเนี่ยจบแค่เนี้ยโอ้โห GKS ซะด้วย ผมว่าหมอนี่มันต้องไม่ธรรมดา จบครับ คือลงมาอัปเดตแค่นี้ <laughs> คือมันไม่มีอะไรอัปเดตจริงๆอะแต่วันนี้คืออัปเดตของมาเยอะมากนะเอาจริง เทนาตอส แล้วก็ระบบการอัพเลเวลปืนแบบใหม่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้อัพขึ้นมา2เป็นเวล24แล้วนะ quest ก็ใกล้จะผ่านละ Battle Pass ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็เนี่ยแหละคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการอัปเดตใหม่คือมันอัปเดตมาน้อยมากจริงๆเว้ยผมไม่มีอะไรจะอัปเดตแล้วอะ <laughs> อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปเลยนะครับผมนะสำหรับ ตู้ไอ้พวกกล่องสุ่มพวกเนี้ยคือมันจะเปลี่ยนแบบใหม่ครับผมนะ อันนี้รู้สึกอันใหม่แล้วเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็คือเนี่ยเห็นปะ นี่เลย มันจะมีของรางวัลใหม่นะครับผมนะเป็นตัว charm เนาะ อันนี้เป็นตัว charm race car แล้วก็มีระบบใหม่ซื้อแล้ว0ครั้ง ก็คือในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยสมมติสุ่มได้10เงี้ยมันก็จะในการสุ่มแต่ละครั้งสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสในการได้รับของรางวัลใหญ่ในตู้นี้มากขึ้น อย่างเช่น HBI 3 Mob Boss M21B EBR Protection XPR 50 Marquis Type 25 Ruby FFFSJ 18 Ruby ผมงงกับชื่อตัวนี้มาก เรียกว่าปืนระเบิดได้ไหมเออ Smoke Grenade Ruby ก็คือสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ย หรือว่าไอตัว charm เนี่ย คือยิ่งเราสุ่มเนี่ยเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้รับของรางวัลเหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ อ๋อ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ใหม่ด้วย Steel Toe นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตกิจกรรมเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม